อย่าคิดว่าใครไม่รู้ อย่าคิดว่าใครไม่เห็น สิ่งเลวร้ายนั้นซ่อนเร้นยังไงก็ไม่พ้น สักวันต้องเป็นเวลา ที่พวกคนชั่วบอกลา ถ้าเราเป็นหูเป็นตาให้สังคม โลกนี้จะต้องปลอดภัย ถ้าหากได้ความช่วยเหลือร่วมมือจากทุกคน ช่วยป้องกันสังคมให้ปลอดภัย สนับสนุนให้คนไทยร่วมเป็นหูเป็นตาให้สังคมไทย เครื่องดื่มมาริวาน่าเหลือง
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็หวังว่าคงจะอ่านออกเสียงกันถูกต้องแล้วนะคะกับ whenever จำได้ไหมเอ่ย หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้พี่ขอคำหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะได้ยินน้องๆออกเสียงกันไม่ถูกต้องนักนะคะ ก็คำว่า feel
I feel good. I feel good. I do the apple talk. I feel good. I feel good. I do the apple talk. So good. So good. So good. I got you.
Feel F E E L นะคะ F E E L ออกเสียงว่า feel คือเวลาพูดให้ให้ยาวไปนิดหนึ่ง ไม่ใช่ว่า feel หรือว่า feel กลายเป็นวอแหวนไปไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอักษรตัวสุดท้ายของคำนี้ feel คือตัว L เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกเสียงว่า feel นะคะ ก็ยกลิ้นออกไปนิดนึงแล้วก็ไปแตะไว้บนเพดานนะคะ feel อ้าวไปลองฝึกกันดูนะคะ feel.